ห้องนอนสีฟ้า
สีม่วง
เออ
ตาบอดสีอะ
สีม่วง
มันม่วงคิงตี้ไหน ไอ้ควาย มันสีฟ้า
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ครับ
ณ ตอนนี้นะครับ
FC มาแอ่วหาผม
นั่งห้องใหม่
แล้วมาดูห้องใหม่ของผม แล้วก็ถามผมว่า
จะต๋ายเมื่อใด
นอนสบายดีก่อ
จะต๋ายเมื่อใด
อ้าว เพอูใจ๋อะ
เมื่อกี้เนี่ยมันตัดบทละ
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ
แทนที่จะตบ จะตบ
โอเค ขอโทษครับผม ขอโทษครับ
มัน
อุ้ย ครับผม อุ้ย อยู่เฉย ครับ อยู่เฉย เสียทรงหมด เดี๋ยว
โอ้ อันนี้ ทรงแฮ มันอย่างเงี้ย
ทรงอย่างแบดอะ
คิงอะ ทรงเนี่ย
เดี๋ยว
ทรงอย่างแบด
เดี๋ยว อยู่
เนี่ย
เดี๋ยวมันจะมาแล้ว เดี๋ยวมันจะมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเสียทรงหน่อยๆ เออ
แบด
เออ
พี่ถามเรื่องห้อง
ครับ เออ
เดี๋ยวเงียบ ฟังปล่อยให้ลุงชัยก่อน
FC ทุกท่าน
ครับผม
ห้องนอนผม
ห้องนอนคน
นอนสบายครับ
นอนสบาย
ดูแล้วครับ ห้องนอนสีฟ้า
สีม่วง
เออ
ตาบอดสีอะ
สีม่วง
มันม่วงคิงตี้ไหน ไอ้ควาย มันสีฟ้า
ก็ผมเป๋นคนแท้
เออ ใช่ครับ
แท้ ถ้าคิงว่าสีหยัง มันม่วงคิงอะ เดี๋ยวเอากระป๋องสีมาหื้อคิงผ่อ มันสีหยัง
เออ ลุงชัยเปิ้นนะครับ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็คือเป๋นก๋านวีนนะครับ
ครับ
ก๋านวีน มามีอะหยังก็อย่าอู้นะครับ บอกว่า
สาวๆ ตี้ไหน ถ้าบ่มีตี้นอน
เออ
มานอนกับลุงชัยได้นะครับ เพราะลุงชัยนอนอยู่คนเดียว
นอนอย่างเดียวนะครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ง่อม
ง่อมไปบ่
อยากมีคนมานอนเป๋นกู้นะครับ
ได้อ่านเหรอ
ไอ้อ่าน
แหมบื้น แหมบื้น นอนเนาะ แหมบื้นเอามานอนตวย ถ้าว่าง่อมแต๊น่ะ อ้าว ก็คุณอู้ตะกี้ว่าง่อม ก็คุณไป เนี่ย คนใก้เฮาเนี่ยดีอะ
ก็หาว่าสาว
เอา
คิงเอาไอ้อ่านมานอนหาเนี่ย ผู้จายนอนกับผู้จายกันเนี่ย น่ารำคาญ
มาเพกแหละครับ มาเพก
มากับคิงละ
ลุงชัย บ่าเดี่ยวนี้ผมจะถามแตน FC ตี้เปิ้นติดต๋ามเฮา ผมจะถามลุงชัยว่า ลุงชัยนอนห้องใหม่นี่ม่วนก่อครับ เย็นดีก่อ
โอ้ ม่วน
ฮ้อน
บ่ฮ้อน เย็นสบาย
ฮ้อน บ่ฮ้อนเนาะ
บ่ฮ้อน
เออ บ่ฮ้อน
ก็หาบอกว่าเย็นสบาย
เย็นสบาย บ่ใจ้นอนหลับเมื่อคืน
เนี่ย คิงอยากมานอนตี้นอนแฮกะ
เออ ไปนอนนี่หยัง ถามมาได้ ถามแตน FC เปิ้นครับผม
โอ้
อันนี้ผมจะถามแตน FC ว่า FC เปิ้นถาม ลุงชัยนอนหลับม่วนก่อ
ม่วน ลุกขวายตึงวันอะ
อ๋อ ลุกขวาย ฝันพ่องก่อ ฝันพ่องก่อ ฝันถึงคนนั้นคนนี้มีก่อ
โอ้
ขอหาถามเนี่ย
ก็มันบ่มีอะ
เอ้า ก็ตอบมากะ เขาหาถาม หาก็ขึ้น เออ กั๋นเหรอ หาก็ขึ้นกั๋น
ได้ยินเหรอ
ฮะ บ่ใจ้ฝันเมื่อก่อนผมถาม ถามแต่
บ่ฝัน
ฝันอยู่ก้า
ฝัน
มีสักหน่อยเต๊อะ
บ่มี ฝันอย่างเดียว
ฮะ หาว่าบ่มี
ใค่เยี่ยว
บ่ใจ้
เจ็บต๊อง
ต้องมีพ่องอะ
บ่มี
อิงจะไปเหลือห้า มันต้องมีก่ะ
ไม่ให้ตบละ
มันก็ต้องมี
แล้วคิงฝันอะหยัง คิงฝันอะหยัง
บ่ใจ้ คิงก็ต้องฝันพ่องก่ะ บ่ฝันมันก็คนต๋าย
โอ้
อี้แสดงว่าบ่หลับอะก่ะ หลับมันก็ต้องมีความฝันพ่องก่ะ ฝันไปหั้นไปนี่
บ่มี เออ
ฝันหาแม่พ่อง
บ่ฝัน
บ่ฝันเถิงใผสักคน หมานะก็บ่
ฝันก่ะ
ฝันว่ายังไง
ฮาฝัน ฮาไล่ตี๋คิงกับไอ้อัน ออกไปจากห้องไง ไป ไป ฮาจะหลับจะนอน
เอา
มานั่งอยู่อย่างนี้ ไป
ความฝันไง
เออ ก็เดี๋ยวความฝันเนี่ยจะเป๋นความจริง ไป